วันนี้เราจะมาเขี่ยเกสร ดอกชวนชมกันนะครับ ให้มันติดฝัก เตรียมอุปกรณ์ ก็จะเป็นพู่กันเบอร์ศูนย์ นะครับ ของ Master Art ใช้กาวร้อนแตะๆตรงปลายๆนะครับ ตรงนี้ เหลือแต่ตรงปลายๆไว้ให้มันอ่อน อันนี้มีดอกบานแค่ดอกเดียวนะครับ ดอกยังสีเข้มอยู่นะครับ สังเกตดอกให้บาน หนึ่งถึงสอง วัน จะเป็นสีเข้มอย่างนี้ ถ้าหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มสีอ่อนลง มันก็จะเขี่ยไม่ค่อยจะติดนะครับ เราก็ฉีก อันดับแรกเราก็ฉีก ดูก่อนนะครับ ฉีก ฉีกดอก มันจะมีเกสร อยู่ด้านใน ด้านในตรงนี้นะครับ อยู่ด้านใน อันนี้คือเกสร ตัวผู้ ด้านในนี้คือตัวเมีย เราก็เอาปลายผูกกันแหย่เข้าไปตรงช่อง นี่ครับ ช่องเล็กๆ แล้วก็ลูดออกมาครับ ลูดออกมา นี่ครับสังเกตดู มันจะมี เกสรตัวผู้ติดขึ้นมา นี่ครับ เราก็ไปเขี่ยใส่ดอกอื่นของต้นอื่นก็ได้ครับ หรือว่าจะเขี่ย กลับเข้าไปในเกสรตัวเมีย ก็ได้ครับ ก็ลูดกลับมาเหมือนเดิม ถ้าทำกับดอกอื่นก็เหมือนกันครับ แต่แนะนำให้ใช้ข้ามสายพันธุ์ดอกมันจะได้สวย ออกมาต้นมันจะได้ จะได้มีหลายๆสายนะครับ จะได้สวย ถ้าเป็นต้นเดียวกันมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หรือไม่แน่บางต้นอาจจะได้ลูกสวยนะครับ ถ้าเกิดมัน สัก สักวันสองวัน ถ้ามันติดมันก็จะ ดอกมันก็จะร่วง แล้วมันก็จะ ออกเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ด้านใน แต่ถ้าเป็นสีขาวก็แสดงว่ามันไม่ติด ถ้าออกแดงๆอย่างนี้ก็แสดงว่าติด ดูแลดีๆหน่อยครับ นี่ครับต้นนี้มันก็ติด ที่ติดแล้วเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็ติดแล้ว รอให้มันเป็นฝักใหญ่ครับ ครับ นี่ครับอันนี้มัน อันนี้ติดเพิ่งติดวันสองวันดอกเพิ่งร่วงครับมันก็จะออกแดงๆแต่ถ้าเป็นสีขาว มันก็แสดงว่าไม่ติดครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนพี่น้องคนรักชวนชมนะครับขอบคุณครับ